I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจนจะมาเปิดกุนะคะของสะสมนะคะของเจน ในช่วงของมันต้องมี ของมันต้องมี ซึ่งโดยปกตินะคะ เวลาเจนไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ของที่ระลึกนะคะที่เราจะซื้อกลับมาทุกครั้งนะคะ นั่นก็คือเจ้า Magnet ติดตู้เย็นนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีใครเก็บสะสมเหมือนเจนนะคะ สามารถมาแชร์แบ่งปันกันได้นะคะ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันนะคะว่าเจ้า Magnet ของเจนนะคะ มีเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ Magnet ติดตู้เย็นของเจนนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะที่เจนสะสมไว้ ก็จะเป็น Magnet รูปเรือสตาร์ครูซนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรือสำราญนะคะ ที่เราได้มาจากตอนที่เราไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์นะคะ ไปล่องเรือสำราญกันนะคะ เราได้มาจากตอนเราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเสาโทเรอินะคะ แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเสาโทเรอินะคะ เรียงรายกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น Magnet ติดตู้เย็นนะคะจะเป็นแม
ตัวนี้ก็จะ
Magnet ติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้ก็ได้มาจากสิงคโปร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปจานนะคะ เป็นเรซิน แล้วก็มีสิงโตพ่นน้ำ ตัวนี้ก็จะเป็นตึกรูปเรือนะคะ มารีนาเบแซน อันนี้นะคะได้มาจากสิงคโปร์ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้จะได้มาจากปีนังนะคะ ประเทศมาเลเซีย น่ารักนะคะ เป็นเรซินเหมือนกันนะคะ แบบนี้ รายละเอียดเขาก็จะทำแบบว่าค่อนข้างจะเหมือนแบบจำลองสถานที่ที่เราได้เคยไปมาเลยนะคะ Magnet ตัวนี้นะคะได้มาจากฮ่องกงนะคะ เป็นวิวทิวทัศน์ของเมืองฮ่องกงนะคะ เหมือนตอนที่เราไปดูแสงสีเสียงนะคะ ดูไฟที่ Symphony of Light นะคะ ที่ฮ่องกงนะคะนะคะจะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ
ชิ้นนี้
ตัวนี้ได้มาจากประเทศจีนนะคะ เป็นหอฟ้าเทียนฐานนะคะ ชิ้นนี้จะมีเพื่อนซื้อมาให้นะคะ ตอนเพื่อนเขาไปเที่ยวเมืองจีนนะคะ เป็นของที่ระลึกเป็นของฝากนะคะ
ชิ้นนี้ก็จะเป็น
จากเมืองจีนเป็น Magnet ติดตู้เย็นนะคะ เป็นปีนังเหมือนกันนะคะ ปีนังมาเลเซียนะคะ ได้มาตอนเราไปเที่ยวที่ปีนังนะคะ มาเลเซีย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นงานแบบเรซินเหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นรูปตัวเมืองนะคะ มีแบบรถไฟวิ่งนะคะ ตัวนี้ งานสวยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ได้มาจากประเทศมาเลเซียนะคะ ตอนเราไปเที่ยวตึกปิโตรนัสนะคะ ที่กัวลาลัมเปอร์นะคะ จะเป็นตึกแฝดคู่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของกัวลาลัมเปอร์นะคะนะคะ
ชิ้นต่อไป Magnet
ที่เราสะสมนะคะ ก็คือจะเป็นเจ้าเชรคนะคะ เป็นยักษ์ตัวเขียวนะคะ ในเรื่องเชรคนะคะ ตัวนี้ได้มาจาก Universal Studio สิงคโปร์นะคะ ตอนเราไปเที่ยว Universal นะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเก้า เหรียญนะคะ เหรียญสิงคโปร์นะคะ ตอนที่เราไปเที่ยวตอนนั้นก็จะประมาณ ยี่สิบสี่ บาทไทยนะคะ หนึ่งเหรียญของสิงคโปร์จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ บาทไทย ได้มาหลายชิ้นเลยนะคะ เจ้าเช็คนะคะ ตัวเขียว อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กแบบเป็นแผ่นเหล็กนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ได้มาเป็นกรอบรูปนะคะ ที่เราชอบเก็บสะสมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกรอบรูปนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นวัสดุมันจะเป็นเหมือนยางซิลิโคน เป็น Universal Studio สิงคโปร์ ชอบนะคะ เป็นเช็คกับเจ้าหญิงฟิโลนานะคะ แล้วก็จะมีเจ้าดองกี้ แบบนี้นะคะ อันนี้ได้มาประมาณ เอ่อ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สิบ กว่าเหรียญนะคะ ไปเมื่อตอนปี สองพันสิบสาม ชิ้นต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ เป็นกรอบรูปนะคะ เป็นลายแบบดิสนีย์ซูมซูมเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวการ์ตูนในดิสนีย์ทั้งหมดเลยนะคะ ที่มินนี่นะคะ แล้วก็มีสติชนะคะ มีกรีนแมน เป็นคอลเลกชันดิสนีย์ซูมซูมนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เหรียญฮ่องกงนะคะ ปกติหนึ่งเหรียญฮ่องกงก็จะประมาณ สี่ถึงห้า บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ ปกติเจนก็จะเอามาใส่รูปนะคะ ส-ส่วนใหญ่จะใส่รูปลูกสาวนะคะ แล้วก็ติดที่ตู้เย็นนะคะ ลายน่ารักมากนะคะ
ชิ้นต่อไป
ก็จะเป็นกรอบรูปนะคะ เป็น Universal Studio สิงคโปร์นะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นลารวมๆนะคะ เหล่าเจ้าหญิงนะคะ ในเรื่องเช็คนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้าหญิงฟิโลนา แล้วก็เป็นเจ้าหญิงอื่นๆนะคะ อันนี้ได้มาจาก ยู เอส เอส นะคะ สิบจุดเก้าศูนย์ เหรียญนะคะ ตัวนี้จะได้มาจากสิงคโปร์เหมือนกัน
ตัวนี้กัน
ก็จะจากในเรื่อง Toy Story นะคะ กรอบรูปนะคะ วัสดุจะเป็นยางแบบนูนๆนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบ Woody แฮม แล้วก็บัสไลท์เจสซี่ อ่า แล้วก็มีเจสซี่ มีกรีนแมน ตัวนี้ได้มาในเป็นคอคริสต์มาสนะคะ จากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ ตัวนี้ ชิ้นต่อไปนะคะที่เป็น magnet ที่เจนเก็บสะสมนะคะ ก็คือจะเป็นกรอบรูปนะคะจากในเรื่องเช็คเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส เอส นะคะ Universal Studio สิงคโปร์เช่นกันนะคะ แต่ก่อนจะไปสิงคโปร์บ่อยนะคะ ก็เลยจะได้ซื้อ magnet บ่อยมาก ไปทุกครั้งก็ซื้อทุกครั้งนะคะ อันนี้อยู่ เก้าจุดเก้าศูนย์ เหรียญนะคะ ประมาณเกือบสิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ต่อชิ้น อ่า อันนี้จะเป็นราคาที่แบบตอนเราได้มานะคะ ตัวนี้ได้มาจากสวนสนุกดรีมเวิลด์นะคะ Thailand Thailand only ตัวนี้ได้มาจากดรีมเวิลด์นะคะ Magnet ติดตู้เย็นของเราก็จะเป็น magnet คาเฟ่อเมซอน Coffee Adventure ชิ้นต่อไปก็จะเป็น magnet ติดตู้เย็นนะคะ ชิ้นนี้ก็ได้มาจากสิงคโปร์อีกเช่นกันนะคะ ชิ้นนี้มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของหอคอยนะคะ ที่เราไปเที่ยวนะคะ ตัวนี้ หอคอยที่สิงคโปร์นะคะ หน้างอคอหักนะคะ ก็คือเจ้าปลาทูอัมพวานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะ จากอัมพวา อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ อัมพวาสตาร์ ตัวนี้จะเป็นฮ่องกงนะคะ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ มาจากฮ่องกงนะคะ จะเป็นตัวเมืองฮ่องกงนะคะ เขาจะทำเป็นรูปถาดนะคะ แบบนี้ ด้านหลังเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้ เชียงใหม่เจ้า รักนะเชียงใหม่นะคะ อันนี้เราก็ได้มาจากตอนเราไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ไปเดินถนนคนเดินท่าแพนะคะ ตัวนี้ทำออกมาจากไม้นะคะ เป็นงาน handmade นะคะ เป็นงานไม้ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ตัวนี้เราก็จะได้เป็นกรอบรูปนะคะ มาดากัสการ์นะคะ จาก Universal Studio สิงคโปร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้แบบสมบุกสมบันมากเลยนะคะ เป็นกรอบรูปยางนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น magnet magnet ติดตู้เย็นนะคะ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะ อันนี้ได้มาจากระยองนะคะ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตอนที่เราไปขึ้นเรือหลวงจักรีนฤเบศรนายวันวันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้ Chicken Island จังหวัดกระบี่นะคะ หรือว่าเกาะไก่นั่นเองนะคะ ตอนเราไปล่องเรือนะคะ ไปเที่ยวเกาะนะคะ เกาะไก่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ ตัวนี้ ไทยแลนด์ ตัวนี้ไทยแลนด์ นี้นะคะ ได้มาจากบึงฉวากนะคะ สุพรรณบุรี ตอนเราไปดูปลานะคะ ไปดูปลาที่บึงฉวากนะคะ จังหวัดสุพรรณ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ แบบน่ารักมากเลยนะคะ เป็นรูปปลาฉลาม ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ที่เราได้มาจากเจแปนนะคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นทำจากเรซินนะคะ มีแมวนางกวัก แล้วก็มีฟูจิซังนะคะ ตัวนี้ แล้วตัวนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของอ่าวัดอาซากุสะนะคะ อันนี้นะคะได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะไอตัวนี้นะคะเป็นของที่ระลึกนะคะ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ จากเชียงคาน จังหวัดเลยนะคะ เชียงคานเขาก็จะมีประเพณีนะคะ ผีตาโขนนะคะ แบบนี้ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ของจังหวัดเลยนะคะ เชียงคาน แล้วก็ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตอนที่เราไปเที่ยวสวนนงนุชพัทยานะคะ มีขี่ช้างด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ขี่นะคะ ตัวนี้สวนนงนุชพัทยาไทยแลนด์ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ของที่ระลึกนะคะจากพัทยา ต่อไปนะคะก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ที่เราได้มาจาก Safari World นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตอนเราไปเที่ยว Safari World นะคะ เอาได้มานะคะ ทั้งที่เป็นนกแล้วก็ที่เป็นยีราฟนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ อันนี้ได้มาจากฮ่องกงนะคะ ตัวนี้นะคะ มีรูปพระใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นกระเช้านะคะ กระเช้า นั่งกระเช้าหรือว่า cable car นะคะ ตัวนี้จากฮ่องกง แล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวเมืองนะคะ ฮ่องกงเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถสองชั้นนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของฮ่องกงนะคะ อันนี้นะคะได้มาจากฮ่องกงเหมือนกัน แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นฮ่องกงอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรถไฟนะคะ แล้วก็เป็นตัวเมืองของเกาะฮ่องกงนะคะ นี้เลยนะคะ ได้มาจากมาเลเซียนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตึกปิโตรนาสนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็น แล้วก็เป็น temperature ด้วยนะคะ เป็น เป็นแบบที่วัดอุณหภูมินะคะ สามารถเอาไปติดตู้เย็นได้นะคะ เป็นตึกปิโตรนาสนะคะ สัญลักษณ์ของกัวลาลัมเปอร์ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตอนเราไปเที่ยว โบสถ์เซนต์ปอล แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแกะนะคะ The Scenery นะคะ Vintage Farm นะคะ เป็นฟาร์มแกะน่าจะอยู่ที่ราชบุรีนะคะ ตัวนี้ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ที่เราได้มาจากสวนนกชัยนาทนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ ไปเที่ยวสวนนกนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็น เราไปเที่ยวหัวหินนะคะ ไปเที่ยวทะเลหัวหินแบบนี้เลย ชิ้นนี้ก็จะได้มาจากเชียงใหม่นะคะ ไทยแลนด์ ตอนเราไปดูหมีแพนด้านะคะ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ตัวนี้ เชียงใหม่ซู ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นห้าแยกหอนาฬิกา จังหวัดลำปาง ตัวนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ที่เราได้มาจากลำปางนะคะ เมืองลำปางก็จะมีเป็นรถม้านะคะ ให้เรานั่งชมเมืองได้นะคะ ตัวนี้ ชิ้นต่อไปตัวนี้นะคะ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นแล้วก็เป็นที่วัดอุณหภูมินะคะ อันนี้เราได้มาจากฮาโกเน่นะคะ ตอนเราไปล่องเรือโจรสลัดนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปล่องเรือชม อ่า ชมภูเขาไฟฟูจินะคะ ที่ทะเลสาบอาชินะคะ ตอนนั้น ก็จะไปที่เมืองฮาโกเน่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้ก็จะได้มาจากสิงคโปร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กที่เป็นเรซินนะคะ แล้วก็มีสิงโตพ่นน้ำ มีตึกมารีนาเบแซนนะคะ ซึ่งเป็นแบบสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ เราได้มาหลายชิ้นเลยนะคะ สิงคโปร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์นะคะ มีสิงคโปร์ไฟเออร์ แล้วก็มี Garden by the Bay มี Garden by the Bay มีสิงโตพ่นน้ำ มีตึกมารีนาเบแซนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นสิงคโปร์อีกนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแผ่นเหล็กนะคะ เป็นแบบคล้ายๆภาพแบบสามมิตินะคะ ตัวนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นเหล็กที่เป็นลายนูนนะคะ ตัวหนังสือจะเป็นลายนูน We Love Singapore แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกรอบรูปแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ สิงคโปร์เช่นกันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ อันนี้ได้มาจากตอนที่ไปนั่ง cable car นะคะ จากห้าง Vivo City ไปที่เกาะเซนโตซานะคะ เพื่อจะเข้าไปเที่ยวสวนสนุกนะคะ Universal Studio สิงคโปร์นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ อันนี้ อันนี้เราได้มาจาก Bangkok Sea Life นะคะ ตัวนี้นะคะ Ocean World หรือ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเขาค้อนะคะ แม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่วัดอุณหภูมิด้วยนะคะ เขาบอกว่าเที่ยวเขาค้อหนึ่งคืนนะคะ พักที่เขาค้อหนึ่งคืน อายุยืนยาวได้อีกหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าอากาศที่นั่นจะค่อนข้างบริสุทธิ์แล้วก็อากาศเย็นนะคะ ไปสูดโอโซนกันให้เต็มปอดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ อาจจะมีเย็นๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี แล้วก็ชิ้นนี้นะคะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตอนที่เราไปเที่ยวแม่กำปองนะคะ เชียงใหม่ อันนี้ได้มาจากแม่กำปองนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ น่ารักนะคะ มีน้ำตกไหลผ่านนะคะ อากาศเย็นสบาย เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ได้มาจาก เอเชียทีคนะคะ เอเชียทีควอเตอร์ฟรอนต์นะคะ ดิสทริกนะคะ อยู่ในกรุงเทพเรานี่เองนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นแม่แม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ จากวัดล่องขุนนะคะ อันนี้อยู่ที่เชียงรายนะคะ เราไปเที่ยววัดล่องขุนนะคะ เชียงใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ เป็นรูปรถตุ๊กตุ๊กนะคะ หรือรถ รถ แท็กซี่แดงนะคะ แบบนี้ของเชียงใหม่ ชิ้นต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ อันนี้ได้มาจาก แม่ฮ่องสอนนะคะ เราเป็นผู้พิชิต หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งนะคะ ตอนเราไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนหรือไปเที่ยวปายนะคะ เราไปพิชิตโค้ง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งกันมาแล้วนะคะ แม่เหล็กติดตู้เย็นตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ตัวนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ มาจากลำปาง จากเชียงใหม่เราก็จะไปเที่ยวน่านกันนะคะ ตัวนี้ ชิ้นนี้เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ปู่ม่านย่าม่านนะคะ จากวัดภูมินทร์นะคะ จังหวัดน่านนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ เราไปเที่ยวภูเวียงนะคะ ไปดูไดโนเสาร์นะคะ ที่ภูเวียงนะคะ ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นที่ขอนแก่นนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นไดโนเสาร์ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ เป็นบับเบิลบีนะคะ เป็นเจ้ารถแปลงร่างนะคะ ในเรื่อง Transformer นะคะ ตัวนี้ อันนี้น่าจะได้มาจาก ยู เอส เอส นะคะ Universal Studio สิงคโปร์ แม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ เป็นเจ้าสิงโตเมอร์ไลออนนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ แล้วเราก็จะมีเป็นกรอบรูปนะคะ กรอบรูปเมอร์ไลออนนะคะ เมอร์ไลออนประเทศสิงคโปร์เช่นกัน แล้วก็ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ประเทศสิงคโปร์ ชิ้นนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นเป็นตึกมารีนาเบแซนนะคะ จากสิงคโปร์ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์อีกเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นเจ้าเมอร์ไลออนนะคะ แล้วก็มี Garden by the Bay อันนี้ก็จะมาจากสิงคโปร์อีกนะคะ ตัวนี้ก็จะมาจากประเทศสิงคโปร์นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นแบบมีห้อยตุ้งติ้งนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวห้อยเขาก็จะเป็นตึกเรือ ตึกที่เป็นรูปเรือนะคะมารีนาเบแซน มีเจ้าสิงโตเมอร์ไลออน ตัวนี้นะคะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นของสิงคโปร์นะคะ มันจะมีตัวห้อยตุ้งติ้งตุ้งติ้งน่ารักนะคะแบบนี้ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้เป็นของเชียงใหม่นะคะ ไปเที่ยวอินทนนท์ดอยปุยเชียงใหม่แล้วก็ดอยสุเทพนะคะ อันนี้เราไปมาหมดแล้วนะคะสี่ดอยสามดอยนี้เราไปมาหมดแล้วนะคะ แม่เหล็กติดตู้เย็นที่เป็นหัวเจ้าน้องคิตตี้นะคะ Hello Kitty ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ที่เป็นที่เปิดขวดด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นหัวเจ้า Hello Kitty นะคะ แล้วเจนก็จะมีเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ที่เป็นรูปเจ้าน้อง Hello Kitty นะคะ ชิ้นนี้ อันนี้ก็จะเป็น Hello Kitty งานมงคลนะคะ ใส่ฮูดสิงโตนะคะ แล้วก็จะเป็น Hello Kitty นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเจ้าน้องคิตตี้นะคะ ใส่ชุดเอี้ยมม่วง แล้วก็จะเป็นเจ้าคิตตี้มงคลนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีแม่เหล็กติดตู้เย็นที่เป็น ก็จะเป็นโดราเอมอนนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นเจ้ามินเนี่ยนนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ อันนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ Hello Kitty เป็นเครื่องคิดเลขนะคะ แล้วก็จะมีแม่เหล็กติดตู้เย็นเป็นรูปตุ๊กตามินเนี่ยนนะคะ ตัวนี้ อันนี้เขาก็จะเป็นแม่เหล็กอยู่ด้านในนะคะ สามารถเอาไปติดตู้เย็นได้นะคะ เป็นมินเนี่ยนนะคะ แล้วก็มีเป็นตุ๊กตาแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ เป็นมิกกี้เมาส์ตัวนี้นะคะ เป็นเจ้ามิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็มีแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปเจ้าน้องดัฟฟี่นะคะ แล้วก็มีแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปเจ้าพิกเลตนะคะ จากในเรื่องวินนี่เดอะพูนะคะ อันนี้แขนขาเขาก็จะเป็นแม่เหล็กนะคะ แบบนี้ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นเจ้าพิกเลตวุดอูดเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ Magnet ที่เจนสะสมไว้น่ารักไหมคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ ให้กับช่อง Janepitcha ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เจนจะมาเปิดกุของสะสมแบบไหนอีกนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ